นี่จะเป็นฤดูกาลสุดท้ายของศุภณัฏฐ์ เหมือนตา ในสีเสื้อของบุรีรัมย์ยูไนเต็ด เพราะเขาจะถูกส่งไปเล่นยังทวีปยุโรป นอกจากนั้นท่านเนวิน ชิดชอบ ประธานสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ยังจะส่งนักเตะเยาวชน 4 คน ไปฝึกซ้อมที่สโมสรเลสเตอร์ซิตี้ เป็นการฝึกซ้อมยาวเลยครับ ประมาณ 3-4 เดือน ซึ่งเด็กชุดนี้ท่านเนวิน ชิดชอบ คาดหวังว่าจะเป็นตัวเลือกให้โค้ชอิสระ ศรีทะโล ในนามทีมชาติไทยชุดU23 ปีด้วย สำหรับแอดมิดก็อวยพรให้ศุภณัฏฐ์ เหมือนตาครับ ประสบความสำเร็จในการย้ายไปเล่นยังทวีปยุโรป ทำชื่อเสียงให้กับประเทศไทยครับ เป็นกำลังใจให้น้องแบงค์ ศุภณัฏฐ์ เหมือนตา รับรองได้ประโยชน์มากแน่นอนครับ เป็นผลดีกับทีมชาติไทยด้วย เป็นผลดีกับตัวน้องเองด้วย จะได้พัฒนาขึ้นไปอีก เป็นกำลังใจให้น้องครับผม